โดยทางจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็ได้มีการติดตามและประเมินสถานการณ์น้ำในพื้นที่เสี่ยงของอำเภอวารินชำราบและอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ นายภพผู้สมปองนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสามอุบลราชธานีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมลงพื้นที่ไปติดตามประเมินสถานการณ์น้ำพร้อมกับการตรวจเยี่ยมพื้นที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำการซ่อมบำรุงประตูระบายน้ำและโครงการก่อสร้างผนังกันน้ำในพื้นที่เสี่ยงนะคะการลงพื้นที่ในเทือนี้ได้มีการตรวจติดตามสองพื้นที่หลักนำกันค่ะจุดแรกนะคะก็คือในเขตของอำเภอวารินชำราบค่ะเป็นส่วนของบริเวณประตูระบายน้ำวัดเสนาวงศ์นะคะและประตูระบายน้ำชุมชนทากอไผ่ส่วนจุดที่สองค่ะก็คือในเขตของอำเภอเมืองนั่นเองที่ชุมชนวัดบุรพาสองชุมชนโรงเรียนเบญจมมหาราชหนึ่งและชุมชนหลังโปลีจากการลงพื้นที่ในเทือนี้นะคะพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลและลำน้ำสาขายังคงมีปริมาณน้ำไหลผ่านเพิ่มขึ้นจากฝนในราคาที่ตกต่อเนื่องในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเฮ็ดให้บางจุดค่ะมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนใกล้ริมแม่น้ำที่เสี่ยงต่อภาวะน้ำเอ่อเข้าท่วมซึ่งทางจังหวัดเองก็ได้เร่งดำเนินมาตรการเรื่องของการป้องกันและบรรเทาผลกระทบบ่ว่าสิเป็นการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดเสี่ยงการซ่อมบำรุงประตูระบายน้ำเพื่อระบายน้ำได้อย่างต่อเนื่องและก็มีประสิทธิภาพนะคะรวมถึงการก่อสร้างผนังกันน้ำชั่วคราวให้กับชุมชนที่เสี่ยงน้ำท่วมพร้อมทั้งจัดชุดเฝ้าระวังและแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดทั้งนี้ทางจังหวัดเองเพิ่นก็ย้ำให้กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหากมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันเรื่องของความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเองขอให้ประชาชนนะคะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรับฟังข่าวสารจากทางราชการที่เพิ่นจะมาประชาสัมพันธ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ